สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม Tower of God New World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆ ผมมีข่าวสารอัปเดตมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันครับสำหรับเกม Tower of God New World นะครับ รู้สึกว่า routine ต่อจากนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปตามที่ทีมงานเขาแจ้งไว้นะครับ จะมีการอัปเดตทุก สอง สัปดาห์เพื่อนๆ ดังนั้นใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะได้เจอผมมาสรุป patch note ให้เพื่อนๆฟังทุก สอง สัปดาห์นะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็มาดูเลยดีกว่าทีมงานเขามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ ขอแจ้งให้ทราบว่าจะมีการปิดปรับปรุงอัปเดตในวันที่ สามสิบ เวลา หกโมงห้าสิบ บ้านเรานะครับ ก็คือ หกโมงเช้านะ หกโมงห้าสิบ นาทีเพื่อนๆ <laughs> เอาจริงๆมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างแปลกมากนะ เพราะเกมอื่นปกติอะส่วนมากเวลาปิดเซิร์ฟมันจะลงท้ายด้วยแบบลงท้ายด้วยศูนย์หรือลงท้ายด้วยแบบครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ทีมงานก็แจ้งเตือนนะครับว่ากิจกรรมกับสินค้าต่างๆที่อัปเดตในวันที่ สิบหก สิงหาคมทั้งหมดนะครับจะถูกนำออกจากเกมนะครับ ดังนั้นใครที่จะจัดแพ็คอะไรเพิ่มเติมกิจกรรมไหนที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำให้เสร็จกันด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูสรุปนะครับว่ากิจกรรมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมก็มีทำคลิปสรุปไว้ในช่องแล้วนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับโอเคก็อันนี้เป็นของเก่านะและของใหม่ครับนี่เลยแจ้งปิดปรับปรุงวันที่ สามสิบ นะครับกำหนดการจะปิดปรับปรุงตั้งแต่ หกโมงห้าสิบ จนถึง สิบโมงครึ่งเวลาบ้านเรานะครับและตรงนี้เนี่ยทีมงานเขา safe มากๆเลยนะเขาเขียนเลยนะครับเวลาปิดปรับปรุงอาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบผ่านทางประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคสำหรับรายละเอียดอัปเดตนะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะอย่างแรกครับเพิ่มเพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะครับนี่ตัวละครใหม่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นน้องยอนอีฮวานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู skill ของน้องนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปที่ผมทำสรุปไปได้นะผมบอกเลยว่าน้องยอนอีฮวาตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว meta ตัวต่อไปนะครับเพราะ skill ต่างๆของน้องมันคือ skill มันเขียนอธิบายว่าโจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะใช่ป่ะเพื่อนๆแต่พอมันใช้จริงนะครับจากในคลิปที่ไปส่องมาเนี่ยคือ <laughs> มันโจมตีทั้ง map เพื่อนๆทั้ง map ครับทั้ง map ถ้าเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับ damage น้องเนี่ยจะมหาศาลมากๆนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอัดของน้องให้เพียงพอนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีตัวละคร support หน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครแนวหลังนะครับที่ skill กันตัวเองเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะไม่ได้มีอมตะเหมือนกับพวกตัวละครโกงๆหลายๆตัวนะครับมีเพียงแค่ barrier เท่านั้นนะแน่นอนตัวละครใหม่มานะครับ costume ใหม่ก็มาเพื่อนๆซึ่ง costume อันนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็น costume ให้ซื้อหรือว่าจะเป็น costume ที่แจกจากใน event นะครับ อันนี้เราอาจจะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาเพิ่มผจญภัยบทใหม่นะครับ บทที่ ยี่สิบหก กับบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับคอนเทนต์เพิ่มผจญภัยบทใหม่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ของวานครับ เพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าผู้เล่นสายฟรีรวมไปถึงคนที่เติมไม่ได้เยอะเป็นพวกโลมาดอลฟินอะไรต่างๆ ซึ่งนั่นก็คือรวมตัวผมด้วยนะครับ คงยังติดอยู่ด่าน สิบ เอ็กซ์ ไม่น่าถึง ยี่สิบ กันนะ ถ้าไม่เติมอัดเยอะจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆ คือเกมแนว Idle เนี่ย ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละคร ไอ ดี ของเราอ่ะ มัน progress ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปถึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาเพิ่มโหมดในเรื่องใหม่องค์หกแบบทดสอบสุดท้ายครับ โอเค อันนี้ถือว่าเด็ดครับ เพราะว่าโหมดในเรื่องบทใหม่เนี่ย มันเป็นคอนเทนต์ที่ถ้าเราสามารถเคลียร์จบได้นะครับ เราจะได้รับตั๋วกาชาไปสุ่มกันอีก สิบ ใบด้วยนะ มันเป็นอะไรที่ผมอยากให้มันเพิ่มแบบ patch หนึ่งอะสัก สองสาม บทจะดีมากนะครับ <laughs> คือบทหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่พอกินแน่นอนนะ แล้วก็จะมีการขยายบททดสอบแห่งความโกลาหลใหม่ชั้น สองร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย นะครับ แน่นอนอันนี้ก็น่าจะเป็นของวานเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจได้นะ เพราะว่าวานเนี่ยเป็นเหมือนแบบแหล่งเงินทุนทำให้เกมมันสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ ต่อมาเพิ่มห้องทดลองใต้ดินใหม่ ข้อมูลมาซิโนนะครับ ก็สำหรับมาซิโนนะครับ มาซิโนชื่อไทยไม่รู้ว่ามันออกเป็นมาซิโนหรือมาซิโนนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับมาซิโนคือใครนะครับ <laughs> ถ้าผมออกเสียงผิดผมขออภัยล่วงหน้านะ ก็คือคนนี้เลยเพื่อนๆ คนที่ผมเอาขึ้นปกให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากที่ผมไปดูลีกมานะ มันมีมาซิโนะเนี่ยสองเวอร์ชันเพื่อนๆ จะมีเวอร์ชัน ssr plus กับ ssr มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาเพิ่มเข้ามาตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวละครระดับไหนนะครับ แต่แน่นอนมันไม่ใช่ตัวกาชาใหม่มาให้เราเปิดนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสประจำห้องใต้ดินตัวใหม่มากกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมตอนที่มันอัปเดตเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ ต่อมาเพิ่มระดับใหม่ เอส หนึ่ง ในลิงน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ <laughs> ที่ทุกคนพยายามตะเกียกตะกายนะครับ ปลดให้ถึงระดับ S นะ แล้วพอเราปลดถึงปุ๊บ อ่ะ เอส หนึ่ง นะครับ มาต่อแล้วเพื่อนๆ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มหน้าสองในสารสกัดสามสี่ด้วยครับ อันนี้เนี่ยคือผมว่าผมโชคดีมากนะ คือใครที่แบบปลดหน้าแรกครบทุกช่องแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนคิดว่า เฮ้ย มันเก็บเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้ว เรารีหา stat off off ดีกว่าใช่ป่ะ แล้วพอเราใช้ไปหมดปุ๊บ ทีมงานเขาอัปเดตหน้าสองมาให้เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือผมรอดตายนะครับ ก็ใครที่ไม่รอดเนี่ยเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความรู้สึกได้นะสำหรับสารสกัดสามสี่นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่จำลอง arena นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ดีมาก ถ้าอ่านจากที่เขาสรุปมาให้ในสารผู้พัฒนานะครับ เพราะว่าฟังก์ชันจำลอง arena อันนี้คือเป็นระบบที่เขาจะให้เราสามารถทดสอบตัวละครได้เพื่อนๆ คือเราสามารถตั้งทีมเราแล้วก็ตั้งทีมศัตรูนะครับ สามารถ set up ได้เลยว่าต้องการให้ตัวละครเลเวลเท่าไหร่ ลิงน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ขั้นไหน อาวุธประจำตัวมีไหมอะไรพวกนี้เนี่ย คือทีมงานเขาบอกว่าเราสามารถเซตทุกอย่างได้เลยนะ มันก็จะทำให้เราสามารถทดสอบตัวละครใหม่ๆได้นะครับ ว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับทีมเราหรือเปล่า เราควรจะเปิดหาตัวนี้เพิ่มไหม ไม่แน่ด่านไหนที่เราติดอยู่เนี่ยเราอาจจะมาลองทำ เอ่อ simulation ของเราเองได้นะว่าเฮ้ยทีมศัตรูมีตัวอะไรบ้าง setup เท่านี้ แล้วก็ทีมเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง setup เป็นอย่างนี้ ถ้าเราเพิ่มตัวนี้ไปจะสามารถทำให้เราผ่านด่านได้หรือเปล่า คือถ้ามันทำได้ขนาดนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายต่อการบิวทีมมากๆเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะ และผมคิดว่าหลายคนน่าจะได้ใช้เวลากับฟังก์ชันจำลอง arena อันใหม่นี้นะครับเยอะแน่นอนนะอ่ะต่อมาส่วนกิจกรรมใหม่เลยครับโอ้โหกิจกรรมใหม่รอบนี้เนี่ยมีถึง ห้า อย่างเลยนะครับ อย่างแรกกระดานเช็คชื่อสะสมต้อนรับคู่ปกตินะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระดานเช็คชื่อแจกของแบบใหม่ที่ทีมงานเขาได้มีเกริ่นมาก่อนหน้านี้นะ กิจกรรมทดลองเล่นยอน Yihwa อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมให้เราทดสอบตัวละครใหม่นะ ถ้าใครเคยเล่น Honkai Star Rail เนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาที่ตัวใหม่เข้าตัวครับ มันจะมีเหมือนกิจกรรมให้เราสามารถทดสอบตัวละครเอาไปลงด่านได้นะว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เก่งขนาดไหนความสามารถเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับ กิจกรรมที่สาม mission พัฒนา อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราสามารถปลดล็อกยอน Yihwa ได้ ก็จะสามารถเอาไปทำภารกิจต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเราสามารถเคลียร์ครบทุกภารกิจ น่าจะได้รับตั๋วกาชาเพิ่มอีก สิบใบนะครับ ต่อมา Hot Time รางวัลวรรณการนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่ทีมงานเขาบอกไว้นะ จะเพิ่มของรางวัล drop เป็น สอง เท่านะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเลยนะครับ แล้วก็ต่อมากลับมาแล้วครับกับกิจกรรมสงครามขับไล่สมาคมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์กิลเพื่อนๆ น่าจะเปิดซีซั่นที่สองนะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็จะมีการเพิ่มสินค้าใหม่ สิบสาม รายการ ปรับตัวละคร ssr Plus ที่ตันแล้วนะครับ เอาออกจาก line up ทำให้เราไม่ต้องสุ่มเจอตัวละครที่ตันแล้วในการันตี สองร้อย นะครับ อันนี้ก็คอนเทนต์ปรับมาเพื่อวานนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เปลี่ยนแล้วก็แก้ไขบั๊กอื่นๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเนื้อหาอัปเดตโดยรวมนะครับ ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็รางวัลปิดปรับปรุงครับ นี่หินลอยนะครับ อีก หนึ่งพัน ชิ้นนะเพื่อนๆ ซึ่งหินลอยนี้มันจะแจกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเสร็จสิ้นนะครับ ดังนั้นหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเสร็จเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมล็อกอินเข้ามารับของรางวัล หนึ่งพัน ชิ้นตรงนี้กันด้วยนะ อ๋อ สุดท้ายนี้นะครับ ผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงนะ มันปิดเซิร์ฟวันพุธนะครับ วันที่ สามสิบ ไม่ใช่วันอังคาร วันพรุ่งนี้นะ เช็คเวลากันดีๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม Tower of God New World อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱え。